ไม่มีอะไรจะดีต่อใจเท่ากับการเห็นบะช่อพร้อมเสิร์ฟแบบนี้อีกแล้วดูดิโอ้โห กองทัพบะช่อครับ โอ้โหบะช่อจิ้มจิ้มแบบนี้นะฮะเดือดๆมาครับสวัสดีคำครับลุยครับ ตอนนี้นั่งกินที่ร้านได้แล้วนะครับก็ต้องมาลุยสิครับนี่เลยเกาเหลาเลือดหมูเจ้าเดิมสุขุมวิทยี่สิบสาม มาลุยกันทีเด็ดของร้านนี้ที่พลาดไม่ได้นะครับคือนี่หมูบะช่อครับนี่โอ้โหกำลังลงไปเรื่อยๆแล้ว อร่อยมากมันนุ่มแล้วมันหนึบสุดๆจริงๆ พอเริ่มลอยหมูชิ้นก็ลุยนะครับนี่มาเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่าถ้าใครสายบะช่อนะครับห้ามพลาดนะดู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  เลือดลงก็พร้อมลุยครับมาพร้อมแล้วบะช่อล้วนๆแน่นๆสุดๆฟินสุดๆเดี๋ยวไปลุยกันเริ่มปรุงน้ำจิ้มก่อนนะครับน้ำส้มน้ำปลาแล้วก็พริกนะฮะสามอย่างลงไปแบบนี้ พร้อมลุยแล้ว นั่งกินที่ร้านได้ระยะห่างก็มีลุยครับมาเราเริ่มที่นี่ก่อนเลยไฮไลท์ของร้านเขาคือบะช่อนะฮะซดน้ำซุปให้ดูก่อนทีนึงมาน้ำซุปน้ำซุปอื้อหือ สุดจริงๆเชงมากๆแล้วนี่บะช่อเขาใช่ป่ะเวลากินนะง่ายๆเลย ลงไปจิ้มแบบนี้อือหือลุยครับ โห สุดยอดมาก นี่ เวลากินนะฮะ วางบนข้าวแบบนี้นะ แล้วก็หยอดลงไป แล้วตักขึ้นมานะครับลุยฮะ อืม ดีสุดๆนี่เลือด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  เลือดเขานุ่มมากนุ่มจริงอือหือ เวลากินเลือดนะครับอย่างนี้ วางบนข้าวนะฮะ ราดแบบนี้นะฮะอือหือมา ลุยครับ จิ้มน้ำจิ้มอย่างนี้นะฮะ อือหือฝานจิ้มหนักๆแบบนี้นะครับ ลุยครับ อร่อยมาก หมูชิ้นนะฮะ ตอนนี้คนเริ่มมาเยอะนะร้านนี้ ลุย ดีมากจริงแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ห้ามพลาดของร้านนี้นะครับนี่ผักกาดดอง ตามแล้วตามสมทบแล้ว นี่แบบนี้ บายๆอย่างนี้ เวลากิน ซุปผักกาดดองนี่มันฟินสุดๆนะเน่มา ลุยครับ แบบนี้ก็ได้นะฮะ น้ำที่ปรุงไว้นะครับราดลงไปเลยแบบนี้ สองช้อนรู้เรื่องเลยอือหือ ทรงเปลี่ยนสีเปลี่ยนโอ้โห เวลากินอย่างนี้นะครับมา ลุยฮะ อร่อยมากเลยอ่ะเลือดนะ จิ้มแบบนี้เลยมา อืมลุยครับ ต้มเลือดหมูสุขุมวิท ยี่สิบสามนะครับสุดยอดเสียบเสียบขาดมาก ฟิน ลุย ส่วนนี้ของคุณวดีนะฮะกลับบ้านไปฝากนางปาลุยครับ